สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร2ตัวรูด ในงวดประจำวันที่31กรกฎาคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 30 นะครับผม สำหรับวันที่ 30 แอดมินให้รูดอยู่ที่ 2 กับ 6 นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมมา 5665 นะครับผมในรอบเฉพาะกิจ และก็ 68 สายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับ 2 นะครับผมมา 72 ในรอบ VIP สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับ FC พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมจะได้ 723113 นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 31 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม มันจะอยู่ที่ 0 กับ 2 นะครับผม 03 04 05 06 และก็ 07 สำหรับ 2 นะครับผม 21 23 24 25 และก็28สำหรับเบิ้ลนะครับผม ชุดกันตัวกันให้1ตัวนะครับผม กัน43นะครับผม สำหรับเบิ้ลมี00 22 44 55และก็88สำหรับ3ตัวนะครับผม705 604 621และก็128 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ